เทคนิคที่ 1 ในการสะกดจิตตัวเองแล้วได้ผลดีที่สุดนะคะ คือมองตัวเองหน้ากระจก แล้วมองเข้าไปในตาของตัวเอง แล้วพูดสิ่งที่เราต้องการเป็น พูดในรูปประโยคที่เราเป็นแล้วนะ ว่าฉันเป็นใคร ยกตัวอย่างเช่น ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นที่รัก เทคนิคนี้นะ มันจะทำให้เราเห็นในตาของตัวเองและมองไปทะลุถึงจิตใต้สำนึก งานทดลองชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เวลารอลิฟต์หรือเวลาเข้าลิฟต์คนเยอะเราจะรู้สึกอึดอัด แล้วเขาก็เอากระจกไปใส่ในลิฟต์ถูกไหมทุกครั้งที่หันกลับไป ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหันกลับไปแล้วเห็นหน้าตัวเอง จะรู้สึกอบอุ่น รู้สึกปลอดภัย รู้สึกดี โดยที่เขาไม่รู้ตัว จริงๆแล้วเราไม่ได้โหยหาที่จะมองเห็นคนอื่น หรือเห็นเปลือกนอกแค่เราว่าเราดูดีไหม เราบุคลิกเป็นยังไง แต่เราโหยหาที่จะเห็นจิตวิญญาณของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าอยากเป็นอะไรสะกดจิตตัวเองหน้ากระจก และทุกครั้งที่เห็นกระจกให้พูดแบบนั้นกับตัวเองดีที่สุดคือทำพร้อมกับท่าทางค่ะ ท่าทางแห่งชัยชนะคือท่าทางที่เราเอาไว้ใช้เฉลิมฉลองกับตัวเองเวลาที่ทำอะไรได้ อย่างเช่นนักกีฬากอล์ฟเวลาที่เขาตีลูกแล้วลงหลุมทำกำปั้นขึ้นแล้วแบบดีใจแบบนี้นั้นถ้าเรามองตัวเองหน้ากระจกแล้วทำท่าทางแห่งชัยชนะเนี่ยท่าอะไรก็ได้ อาจจะเป็นท่าดีดนิ้วก็ได้ ที่เราถนัดที่สุด เนี่ยแหละค่ะเทคนิคการสะกดจิตตัวเอง ที่จะไหลลงระดับจิตใต้สำนึก รับเอาทันที ง่ายเท่านี้เล่นอย่างรู้ตัวเล่นให้สนุกนะคะ